กูไม่เรียนและลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้ไปเจอประกาศหน้าปากซอยเขียนรับสมัครพนักงานขับรถเงินเดือนสตาร์ท 15,000 ขนาดสตาร์ทยัง 15,000 ถ้าเปิดเกียร์เข้าเกียร์ปัดน้ำฝนเปิดเพลงเงินเดือนไม่เป็นแสนเหรอวะ
เชี่ย มึงเป็นใครอ่ะ อ๋อ โจรใช่ไหม จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ ไม่ว่ากัน ว่ามึงเข้าผิดบ้านแล้วเพื่อน อ๋อ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เอาละมีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมด คนอย่างกูเนี่ยนะจะมีของมึงปล้นกูยังเรียนอยู่เลยเพื่อน โอเคกูยอมก็ได้ นกตัวนั้นมึงอย่าฆ่านะ ไม่งั้นพ่อกูฆ่ากูตายแน่ พ่อกูแม่งรักแม่งกว่ากูอีกไอ้สัสโวยวายเหี้ยอะไรกัน คนจะนอนมึงเป็นใครวะ กูต้องแนะนำให้พวกมึงรู้จักใช่ไหมว่ากูเป็นโจรอะอันที่พ่อกูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ มึงหุบปากไปเลยแจ็คกี้ ผมทำอะไรผิดเนี่ย ถ้ามึงปลุกกูตั้งแต่ที่แรก มันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ ผมปลุกพ่อแล้วรู้อะไรไหม น้องมึงไงฉลาดกว่ามึงอีก ไอ้จอนนี่นั่นเหรอ ใช่ผมเองแหละ ฉลาดก็เหี้ยแล้วมันติดเฮโรอีนส่วนมึงอะติดผี มึงกับอีกตัวมึงจะไปไหนวะ กลับบ้านกูดิ เอ้ยโชคดีครับ เฮ้ยเจอกันใหม่เพื่อน เจอกัน
뭐야? 아, 진짜 웃겨. 내 사진 찍어먹고 싶다. 사진 찍어줄게요. 어디 무슨 표정하고 있어요? 남의 머리에 세우기? 할 수 있을까? 진짜 그러면 진짜 대박인데.
นี่ งานแต่งพี่อะจะมาไหม
พี่จะแต่งงานเหรอ แต่งเมื่อไหร่อ่ะ
ปีนี้ไง
พี่จะแต่งงานปีนี้เหรอ
ใช่
ไม่ไปอ่ะ ไปทำไมอ่ะ
ถ้าหนูไม่ไปแล้วใครจะเป็นเจ้าสาวให้พี่ล่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.